สบายดีพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวมื้อนี้กา สาวฟองก็อยู่ป้าเป็นมือที่สองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮากาสิไปเลาะหาเห็ดกระด้างพี่น้องเอ้ย ไปหาเบิ่งรับชมเดียวเด้อ เห็ดกระด้างเฮามันสิได้ที่บิได้ มาหาเลาะหาเห็ดกระด้าง ทีมงานเฮาไปก็สี่คน พอพงเพิ่นก็ย่างไปก่อนละ พอพงเพิ่นก็อยู่ตะลัง ซุมเฮาย่างท่า ว่าแม่นพี่พี่ขยันขยันอยู่ ดึงเห็ด นะแม่นพี่แม่น นี่นี่ นี่แต่ดอกเยอะๆนี่
จะไปเอาหัวมันเพื่อรถไถมาไว้แต่บ้านล่ะ
ดึงเอาดึงเอา ปลาแต่ดอกนี้ใหญ่เลยนะ ซ้ำกับเตียวมวยพี่น้องเอ้ยดอกเดียวนี่กะ
อะไรก็เต็มมือ
ฮิตแมน
โอ้ ดีได้
นะมันเอา อยู่แบบนี้มันลักลี่อยู่เขาก็เลยไปเห็น มันก็เลยห้าว นี่คือซุมเฮาสิได้เลาะป่าหาเห็ด เลาะป่าหามานี่กะ เลิกได้เติบได้พี่น้องเอ้ย กะพอท่อหอนเดียวอันละยังมีพออีตักปะนี่ ติดตามไปเบิ่งกันเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาเห็ดเฮาน้ำสร้างแก้วพี่น้องเอ้ย กว้างใหญ่น้ำสร้างแก้วนี่เขาเขตมันน้ำสร้างแก้วพี่น้องเอ้ยนะ
มันจะตัวสมองเมียนเลย
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้งามตามด่านพี่น้องเอ้ย เฮามาเลาะหาเห็ดบด แต่เฮาก็เห็นดอกไม้งามงามพี่น้อง นะเฮ้อพี่น้องเบิ่งน้ำเดียว ดอกขาวก็มีพี่น้องเอ้ยดอกสีเหลือง มาเด้อทุกคนมาเบิ่งดอกไม้งามน้ำเดียว ดอกไม้อยู่ป่าพี่น้องเอ้ย ดอกสีขาวกับดอก สีม่วง วันนี้เฮาเลาะมาเห็ดกระด้างพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยมาเบิ่งธาตุนะ ธาตุห้อยติ้ว
ดอกไม้อันนี้
อันนี้ก็พระอยู่ดงอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย นะ มีหลายองค์ เขาเคยเอาบุญ เอาบุญคูปีบุญธาตุ บุญธาตุฮือติ้วพี่น้องเอ้ยเขาเคยมาเอาคูปี แต่เฮานั้นยังมีเคยมาจากเธอ เพราะว่าเฮาหากามาเธอเธอเดียวนี่เฮา มาหาอยู่หากินแล้วเฮามานี่ อีก็มีอีเด้อพี่น้องเอ้ย สองบ่อน พระมีสองบ่อน ก็เป็นถ้ำเนาะ พี่น้อง จอบหมูอยู่สูงที่พี่น้องเอ้ยนะ บนอันยาคู่เลย ยาคู่เพิ่นมากเพิ่นพัก นะเบิ่งคือคือ นะ วันพักวันเศร้า วันอยู่วันนอนเพิ่น มีโทยมีพี่เลอ เฮ้อพี่น้องเบิ่ง มีต้นเพิ่นมาปลูกศาลานี่ คือนี่ คือธาตุนี่พี่น้องเอ้ย พระก็อยู่ในพระก็ เฮามาหาหาเลาะหาเห็ด เฮาก็เลยพอเฮาก็เลยมาถ่ายเอาเดี๋ยวเลาะมือแล้วบัด มาหากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก็มีพอ พอเท่าหอนมันต้องกกนะ อยากกินข้าวละเมยเลาะละ เดี๋ยวเลาะมากินข้าวก่อนบัดนี้ ตอนพักตอนตอนเช้าเฮาละ เฮาไปพักกินข้าวเดี๋ยวนี้เมยละ
ลา
เนี่ย ย่างมาว่าไกลๆนึง ไปหาเลาะหาเห็ดปุ๊บปู หาเลาะโทดงโทป้าก็ไม่ได้ ทางในผ่านปลาซิวเป็น ย่างปิ้งปลาอุ่นปิ้งปลามากินข้าว
กินปลากินข้าวอีกก่อนหิวข้าว แรงจังลาบ
พ่อแม่มันยังอาบน้ำ เป็นคืน
ลุงแพ
จงตัวนั้นจ้ะ
มีฟ้านุ่ง แปดชั่วโมงอีเด
มาแรงเพื่อน
ไม่ยอมไม่พอ
อืมเลิศยังแพ้กัน มามา
เอาแต่พี่แม่ หลังมันเนื้อ มือให้มันยางนะ
มือเริ่มมาประจับบ่าย บ่
แต่การไปเลี้ยวอยู่หน้าแม่เฮินเฮินมาอยู่
หมดนะ ก็ตัวใหญ่ก็ได้
ได้เงินชั่วโมงสอง มาดิ จะน้อยแถวให้โดนนึงเต็กลายป่า
พูดละ
ไม่ได้พูดนะก็
หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะมันเนาะเราก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละก็ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพอเดียวไหม